จะได้รู้ เอามือซ้ายวางไว้บนหัวเข่าซ้าย มือซ้ายอยู่ไหนยกมือขึ้นหงาย หงายวางที่หัวเข่าซ้าย มือขวา2 นิ้ว แล้วก็คว่ำไปที่ข้อมือ เราทำตัวเป็นหมอจีนสิ หลับตา จับอาการเต้นให้ได้ว่าเขาเต้นยังไงหาให้เจอแล้วใจจดจ่อ จับไปนะ ตาขึ้น ลืมตาขึ้นมีการเต้นไหม
มีครับ
มีค่ะ
เต้นไหม
เช่นครับ
ของหนูไม่เต้นค่ะ
เต้นไม่เต้น
ไม่เต้น
ไม่เต้นตายเต้นไม่เต้น
ไม่เจอ
เต้นครับเต้น
เต้น
เต้น
แต่เต้นไม่เต้น
เต้นเต้นครับ
มันต้องเต้นเนี่ยเพราะเป็นชีพจรไม่เต้นได้ยังไง
ต้อง กดแรงหน่อย
แล้วถ้าจับไม่ถูกต้องจับตรงนี้
ฮะ เหรอ
เนี่ยเพราะว่าปกติชีพจรใช่ไหม
มันมีเส้นอยู่ อืม
ครับ
มันต้องเต้นใช่ไหม
ความหาไม่เจอ
แต่ว่าเราอาจจะไม่ถนัด
ค่ะ
ครับ
ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ไม่ค่อยมีสมาธิ ไม่ค่อยฝึกไม่ชำนาญ
ครับ
ใช่ป่ะบางทีบางคนก็อาจจะ หัวใจก็อาจจะเต้นน้อยบางทีก็ หนังเนื้ออาจจะมากเกิน แต่ว่าถ้าจับจริงๆมันเต้นเหมือนหมอจีนเนี่ยจับรู้เลยใช่ไหม
ครับมันจะเต้น
ขณะที่รู้มันเต้นเนี่ยบุญก็เข้า
อืม
เข้าใจป่ะแต่มันไม่ชัดใช่ไหม
ครับ
ครับ
เอาเราหาอะไรที่มันชัดกว่านี้หน่อยเอามือขวาขึ้นมา แปะไว้ที่ท้อง ก็เหมือนเดิมดูที่ว่ามันมีการเคลื่อนไหวหรือเปล่า เขาเคลื่อนไหวหรือเปล่านะอันที่หนึ่งอันที่สองจำให้ได้ว่าเคลื่อนไหวอย่างไร หลับตา หายใจเข้าช้าช้า ลึกๆหายใจออกช้าช้ายาวๆทำความรู้สึกขึ้นมาที่จมูก ทำความรู้สึกขึ้นมาที่ลูกตา ค่อยๆลืมตาขึ้น ลืมตาขึ้น ท้องขยับไหม
ขยับเข้าออก
ชัดไหม
ชัด
ชัดกว่ามือใช่ไหม
ครับ
ขยับเปล่า ท้องขยับนี่ ขณะขยับไหม
ขยับครับ
ขยับ ขณะที่รู้ว่าท้องขยับเนี่ยบุญก็เข้าบุญก็เข้าบุญเข้าเข้า แล้วเดี๋ยวก็แวบไปคิดที่อื่นไหม
คิดอยู่แต่ไปน้อย
ไป บุญก็หายดึงกลับมาไหม
ลงมาครับ
นี่เขาเรียกว่าการปฏิบัติ การปฏิบัติคือการต่อสู้ไม่ปล่อยให้ใจมันล่องลอยไปนู่นไปนี่
ครับ
เพราะมันจะไปอยู่เรื่อยใช่ไหมมันไปเราดึงกลับ
มันจะไปเรื่อย ครับ
ใช่ไหมขณะที่ดึงกลับนี่มันเริ่มมีพลังในการต่อสู้
อืม
ใช่ไหมบุญเนี่ยมันจะเข้าทุกครั้งที่เรารู้สึกตัวนี่เขาเรียกว่าเจริญสติในกาย ท้องเป็นกายใช่ไหม
ใช่ครับ
พอนั้นมันขยับใช่ไหม
ครับ
มีสติรู้ใช่ไหม
รู้ครับ
โอเค อันนี้ เขามีอาการอย่างไร ท้องอ่ะ
ก็ยุบเข้ายุบออกรู้สึกตลอด
มันยุบเข้า
ครับ
ยุบออกใช่ไหม
ยุบออกครับ เขายุบออก เขายุบออกตลอดครับ
ถูกต้องนี่คือชีวิตของมนุษย์แค่นี้เอง
ครับ
ถ้ามันไม่เข้าไม่ออกตายใช่ไหม
ครับ ครับ
มันก็มีเข้าท้องมันก็จะพองใช่ไหม
ครับผม
ต่อไปเราจะใช้คำว่าพองเพราะมันเกิดขึ้นจริงใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วพองเสร็จแล้วมันยังไง
มันก็ยุบ
ยุบเราจะใช้สองคำนี้เราอย่าไปพูดคำอื่นเพราะคำอื่นเนี่ยมันไม่ตรงกับความเป็นจริงชีวิตจะสับสนใช่ไหมมันพองแล้วมันก็ยุบ
ครับ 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 ครับ
นี่ต่อไปเนี่ยจำคำสองคำนี้ไว้เราต้องใช้ตลอดไปนะ
ครับ ยุบพอง ยุบพอง
คำถามต่อไป
ครับ
เขาพองเอง หรือเราทำให้เขาพอง
เขาพองเอง
เขาพองเอง
ครับ
เพ
ตอนแรกทำแล้วต่อมามัน
ราะเรา
พองเองค่ะ
อะไรหายใจ
หายใจเข้าหายใจออก
อะไรหายใจใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
ตกลงหายใจเปล่า
หายใจครับ
หายใจใช่ไหม
เพราะธรรมชาติเราหายใจปุ๊บเรามันจะสัมผัสกับ
ไม่คืองี้หายใจเป็นธรรมชาติแต่เราตั้งใจหายใจเปล่าตะกี้
ตอนแรกหนูตั้งใจ
ตั้งใจเปล่า
ค่ะ
ตั้งใจครับ
ตั้งใจก็แสดงว่าไม่เป็นธรรมชาติ
ค่ะ
ครับ
เพราะอะไรมนุษย์เนี่ยที่มีชีวิตอยู่เขาหายใจเองหรือเปล่า
หายใจเอง
ใจเองค่ะ
เช่นเวลากลางคืนนอน
ครับ
เขาไม่หยุดหายใจใช่ไหม
ใช่
ครับ
เราไม่ต้องลุกขึ้นมาหายใจใช่ไหม
ใช่
ใช่เปล่า
ครับผม
เขาหายใจเขาเอง
อืมหายใจเอง
อาจจะหายใจช้าหายใจเบาใช่ไหม
ใช่
หรือเราเดินไปไหนทำอะไรเนี่ยเราไม่ได้ตั้งใจหายใจใช่ไหม
ครับ
มันก็หายใจเขาเองใช่ไหม
ของมันค่ะ
นี่คือธรรมชาติ แต่ถ้าเราหายใจโอเคมันจะดีนะ ตอนต้นแต่สักพักนี่เราจะเหนื่อยเริ่มเหนื่อยยัง เพราะลงโค้กไง
ตอนแรก ตอนแรกๆก็เก่งครับตอนมา
ตอนแรก
ก็พอมันพออยู่ไปนานๆก็รู้สึกว่ามันก็เบา
มันก็เบาแต่ว่า
อืม
ยังไงก็ตามเราต้องไปมีภาระกับการหายใจใช่ไหม
ครับ
มันเหมือนมันยังบังคับมันอยู่
เดี๋ยวสักพักมันจะเครียดมันจะตึงมันจะแบบอึดอัดใช่ไหมมันไม่อยู่กับธรรมชาติ เพราะฉะนั้น เรา กำลังปฏิบัติธรรมธรรมคือธรรมชาติ เราลองเอามือแปะท้องใหม่อีกทีหนึ่ง ที่เราคุยกันว่ามันมีพองมียุบใช่ไหม
ครับ
เรามือแปะท้อง สังเกตดูว่าพองยุบหรือเปล่าโดยที่เราไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับการหายใจหลับตา หลับตา ไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับการหายใจไม่ต้องไปกั้นหายใจไม่ต้องไปช่วยหายใจ ปล่อยให้เป็นธรรมชาติแต่มีหน้าที่เฝ้าดูว่าเขามีการพองหรือเปล่า และเขามีการยุบหรือเปล่า นิ้วขวาให้เบาสบาย บ่าซ้ายแขนซ้ายมือซ้ายนิ้วซ้ายให้เบาสบาย หลังไม่ต้องเกร็ง ให้คลายออก เอวสะโพกก้นให้เบาสบาย ปอดเราไม่ต้องไปเบ่งไม่ต้องไป <coughs> ทำให้อึดอัดคลายออกท้องไม่ต้องเขม่วท้องไม่ต้องเกร็งท้องไม่ต้องเบ่งท้องให้เป็นธรรมชาติ ขาขวาน่องขวาเท้าขวาให้เบาสบาย ขาซ้าย น่องซ้ายเท้าซ้ายให้เบาสบาย ตอนนี้เรามีร่างกายที่เป็นอิสระไม่มีส่วนใดตึงเครียดแล้ว เป็นการทำให้ร่างกายมีอิสรภาพ เราก็บอกกับใจว่าเรา ไม่แข่งกับใครไม่มีใครบังคับเรา เราไม่กดดันตัวเองไม่มีใครกดดันเราเองเราเป็นอิสระทั้งกายและใจ เป็นอิสระทั้งกายและใจ ต่อไปนี้เราก็เอาใจของเราที่มีอยู่นี่แหละไปจดจ่อที่ท้องกับมือ ท้องกับมือเนี่ยจะเป็นบ้านของใจ จะเป็นที่ที่เราเตือนสติตัวเองพลังงานจะอยู่ตรงนี้มากที่สุด ที่เราเอาใจมาจับที่ศูนย์กลางของร่างกายเนี่ย เพื่อเห็นการเคลื่อนไหว เฝ้าไว้ หากเมื่อไหร่ก็ตามที่เขามีการขยับเขยื้อน แสดงอาการพองออกมา ให้เราพูดในใจชัดๆว่าพองหนอ หากเราเนี่ย รู้สึกว่ามีการขยับเขยื้อนยุบเข้าไป เราก็พูดในใจชัดๆว่ายุบหนอ ถ้าเขาไม่พอง เขาไม่ยุบก็ไม่ต้องไปช่วยไม่ต้องไปกั้นไม่ต้องไปทำอะไรปล่อยให้เป็นธรรมชาติเฝ้าดูไว้อย่างเดียว สังเกตดูแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการพองต้องพูดในใจทุกครั้งว่าพองหนอ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีอาการยุบพูดทุกครั้งในใจว่ายุบหนอ ห้ามทิ้งคำพูดเด็ดขาด